หวัดดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ของคนรักลิเวอร์พูลที่เราจะมาเมาส์มาอัปเดตกันทุกเรื่องราวแบบมันๆ เข้าใจง่ายไม่ต้องเครียด วันนี้เราจะไปอัปเดตข่าวของ Isak ที่กลับไปซ้อมกับทีมเก่า บังเอิญหรือไม่พอใจ อีกทั้งเรื่องของเฟเดริโก เคียซ่า ปีกทีมชาติอิตาลี ที่ดูเหมือนว่าเส้นทางของเขากับลิเวอร์พูลกำลังจะมาถึงจุดจบแล้วจริงๆ เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มข่าวแรกกับสรุปบรรยากาศเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของทัวร์เอเชียกันครับ ลิเวอร์พูลของเราเพิ่งจบเกมกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปเมื่อคืน ที่สนามนิสสันสเตเดียมที่ญี่ปุ่น คนดูเกือบ เจ็ดหมื่น นะครับ สุดยอดมาก เปิดเกมมาก็โดนนำก่อนเลย จากอาซาฮิอูเอ็นอากะ ทีมเจ้าถิ่นยิงนำ หนึ่งศูนย์ แต่ลิเวอร์พูลของเราก็ไม่ยอมแพ้ครับ ฟลอเรียนเวิร์สยิงตีเสมอ แล้วเทรนนายโยนี่ก็มาโขกให้เรานำสองต่อหนึ่ง ก่อนที่รีโองูโมฮาไอ้หนูวัย สิบหก ปี จะลากเข้าไปยิงแบบโคตรนิ่ง ปิดเกมสวยๆ สามต่อหนึ่ง ไปเลยครับ เกมนี้คือแบบดาวรุ่งมาเต็มสำหรับไฮไลท์นอกสนามต้องยกให้พี่ดาวินของเรานี่แหละครับ ก่อนเกมประกาศทีมมามีชื่อเขานะ แต่เอกสารแจกสื่อดันไม่มีชื่อ คือหลายคนก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยสิครับ เอ๊ะ หรือจะโดนขาย หรือเจ็บ หรือว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้ายปรากฏว่าลงสนามครึ่งหลัง สรุปเป็นแค่ความผิดพลาดทางเทคนิคของเจ้าภาพญี่ปุ่นครับพี่น้อง ไม่มีอะไรดราม่า นัดนี้โมซาลาของเราก็อยู่ในสนามนะ แต่เสียงเชียร์ที่ดังกว่าโม คือวาตารุเอนโดของเรานี่แหละครับ ตั้งแต่ขึ้นชื่อบนจอพอเปลี่ยนตัวลงสนาม แล้วตอนที่ได้ชูถ้วยเจลีก World Challenge คือแฟนๆ ญี่ปุ่นเขาภูมิใจในตัวเอนโดจริงๆ มันเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจมากๆ แฟนๆ ลุกขึ้นยืนปรบมือให้เต็มสนามเลยครับ ส่วนใครกำลังคิดถึงหลุยส์ดีอาซไม่ต้องห่วงครับ เพราะเจ้าหนูรีโองูโมฮาโคตรจี๊ด ลงมาครึ่งหลังก็ลากเลื้อยใส่แนวรับโยโกฮาม่าแบบไม่เกรงใจใคร แฟนบอลนี่ลุกจากที่นั่งกันตลอดตอนเขาได้บอล แล้วประตูที่เขายิงได้คือสุดจริง เลี้ยงเข้าไปซัดแบบเยือกเย็นมาก ถ้าเขายังเล่นได้แบบนี้ไปเรื่อยๆ อาร์เนสล็อตมีสิทธิ์ต้องดันขึ้นชุดใหญ่แน่ครับ คนที่ฟอร์มดีไม่แพ้กันคือฟลอเรียนเวิร์สครับ ยิงได้หนึ่งลูกและเล่นได้เนียนมากๆ แล้วพอจบเกมก็มีเซอร์ไพรส์สโมสรให้เช็คขนาดบิ๊กเบิ้มมูลค่า หนึ่ง ล้านเยน หรือประมาณ ห้าพัน ปอนด์เป็นโบนัสจากเกมนี้เลย เรียกได้ว่างานเบาๆ รายได้จัดเต็ม แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าใครจะเป็นสตาร์ใหม่ของทีมรีโองูโมฮาจะขึ้นชุดใหญ่ได้ไหม หรือว่าเวิร์สคือเพลย์เมเกอร์คนใหม่ที่เรารอมานาน คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ข่าวต่อมาประเด็นใหญ่ที่แฟนหงส์ไม่ควรพลาดเลยครับ เพราะเกี่ยวข้องกับการเงินของสโมสรโดยตรง และแน่นอนว่าโยงกับกระแสข่าวของดาร์วินนูเนส ที่อาจจะย้ายออกในเร็วๆนี้ ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง ห้า สัปดาห์ ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์จะปิดตัวลงนะครับ และดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลยังมีดีลสำคัญที่ต้องจัดการให้เสร็จ ล่าสุดลุยส์ ดิอาซย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกแบบถาวรเรียบร้อยแล้ว ด้วยค่าตัวรวมกว่า หกสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่ที่กลับเข้าคลังของสโมสร แล้วมันมีผลกับบัญชีงบการเงินโดยตรงเลยครับ แล้ว พี เอส อาร์ คืออะไร หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ พี เอส อาร์ พี เอส อาร์ หรือ Profit and Sustainability Rules ก็คือกฎของพรีเมียร์ลีกที่ควบคุมเรื่องกำไรขาดทุน และการใช้เงินของแต่ละสโมสร ไม่ให้ใช้จ่ายเกินตัวนั่นเอง ทีนี้เดฟ พาวเวล นักข่าวสายธุรกิจฟุตบอลของ Reach พี แอล ซี เขาก็ออกมาอธิบายว่าแม้ลิเวอร์พูลจะดูเหมือนใช้เงินเยอะในตลาดรอบนี้ แต่จริงๆ แล้วยังไม่มีอะไรน่ากังวลเลยครับ เพราะปีนี้ลิเวอร์พูลจ่ายค่าตัวรวมแล้วประมาณ สองร้อยหกสิบเก้า ล้านปอนด์สำหรับนักเตะใหม่ สี่ คน เช่น ฟริมปอง เคอร์เคส เวิร์ธ และเอกิติเก แต่มีเงินเข้าคืนมาจากการขายผู้เล่นไปแล้วถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ แถมการใช้เงินพวกนี้ยังถูกเฉลี่ยจ่ายไปในระยะยาวอีก ทีนี้ดาร์วิน นูเนสก็ตกเป็นข่าวว่าอาจย้ายทีม โดยมีทั้งนาโปลี แอตมาดริด และทีมจากซาอุสนใจ หากลิเวอร์พูลขายเขาได้ในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ จริงๆ จะส่งผลดีต่อสโมสรในแง่การเงินทันทีเลยครับ เพราะว่ามูลค่าทางบัญชีของนูเนสเหลืออยู่แค่ประมาณ สามสิบสอง ล้านปอนด์ ถ้าขายได้ ห้าสิบ ล้าน เท่ากับมีกำไรทันที สิบแปด ล้านปอนด์ และยังเป็นการลบค่าเสื่อมจากงบดุลไปอีก สามสิบสอง พูดง่ายๆ คือ ขายแล้วเงินเข้ากำไรชัดเจน แถมช่วยลดค่าใช้จ่ายที่ต้องบันทึกในอนาคตด้วย อีกเรื่องที่หลายคนมองข้ามคือเรื่องค่าแรงนักเตะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า คาดว่าลิเวอร์พูลจะมีค่าจ้างรวมทะลุ สี่ร้อย ล้านปอนด์เป็นครั้งแรก เพราะมีทั้งโบนัสแชมป์ ค่าเหนื่อยของซาลา ฟานไดค์และแน่นอนดาร์วิน นูเนสก็เป็นหนึ่งในคนที่รับค่าเหนื่อยเยอะสุดของทีมด้วย ถ้าปล่อยเขาไปได้ก็เท่ากับว่าลดภาระในส่วนนี้ไปได้อีกเยอะเลยครับ แฟนๆ ครับ ถึงแม้จะใจหายหากต้องเห็นนูเนสย้ายออก แต่ในมุมธุรกิจและการสร้างทีมระยะยาว การขายครั้งนี้อาจเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญ ที่ทำให้ลิเวอร์พูลยิ่งแกร่งกว่าเดิมทั้งในและนอกสนาม คุณคิดเห็นยังไง อยากให้ขายหรือเก็บนูเนสไว้ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ และข่าวที่แฟนลิเวอร์พูลหลายคนน่าจะต้องสนใจ เพราะมันเกี่ยวกับกองหน้าที่ถูกโยงกับเรามาหลายรอบแล้ว นั่นก็คืออเล็กซานเดอร์ อิซักจากนิวคาสเซิลครับ สื่อในสเปนโดยเฉพาะเอลเดียริโอวาสโครายงานว่า ตอนนี้อิซักไม่ได้ซ้อมกับนิวคาสเซิลนะครับ แต่บินกลับไปซานเซบาสเตียนเพื่อซ้อมกับเรอัลโซเซียดัดซึ่งเป็นทีมเก่าของเขาสมัยก่อนจะย้ายมาอังกฤษ ที่สำคัญคือมีข่าวลือว่าเขาได้ยื่นคำขอย้ายทีมกับนิวคาสเซิลแล้วด้วย ก่อนหน้านี้ Isak ถอนตัวจากทัวร์พรีซีซั่นในเอเชียของนิวคาสเซิลโดยบอกว่าบาดเจ็บที่ต้นขาเล็กน้อย แต่ผลการสแกนก็ไม่เจออะไรนะครับ และแทนที่จะอยู่ซ้อมที่อังกฤษ เขากลับเลือกบินไปซ้อมกับทีมเก่าในสเปน ฟังดูยังไงก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ การที่นักเตะกลับไปซ้อมกับสโมสรเก่าแบบนี้ หลายคนก็มองว่ามันเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเขาอาจจะไม่อยากอยู่กับนิวคาสเซิลแล้ว แล้วถ้าข่าวเรื่องการยื่นคำขอย้ายทีมเป็นจริง ก็อาจเป็นการส่งสัญญาณไปยังสโมสรที่ให้ความสนใจ เช่นลิเวอร์พูลของเรานี่แหละ ถ้าสุดท้ายลิเวอร์พูลจะมองหาตัวแทนของหลุยส์ดิอาซหรือกองหน้าตัวใหม่ Isak ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อายุ ยี่สิบห้า ปี เล่นได้หลายตำแหน่งฟอร์มดี และมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแล้วด้วย ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่หลายคนอาจจะเดาได้อยู่แล้ว ใช่ครับ เป็นเรื่องของเฟเดริโก เคียซาปีกทีมชาติอิตาลี ที่ดูเหมือนว่าเส้นทางของเขากับลิเวอร์พูลกำลังจะมาถึงจุดจบแล้วจริงๆ จำกันได้ไหมครับ ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลคว้าเคียซ่ามาจากยูเวนตุสด้วยค่าตัวราวๆ สิบ ล้านปอนด์ คือราคานี้ถือว่าถูกมากนะ เมื่อเทียบกับชื่อเสียงและความสามารถของเขาตอนพีคๆแต่หลังผ่านไป หนึ่ง ปี เขาเพิ่งได้ลงสนามไปแค่ สิบสี่ นัด รวมแค่ สี่ร้อยหกสิบหก นาที ยิงได้ สอง ประตูเองครับ แล้วแทบไม่มีบทบาทอะไรชัดเจนในทีมของอาร์เน่สล็อตเลย คำถามคือเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้เกี่ยวแค่เรื่องฟอร์มอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือระบบ อาร์เน่สล็อตเน้นเกมที่เป็นระบบมากๆ โครงสร้างชัด กดดันเร็ว หมุนตำแหน่งตลอดเวลา ส่วนเคียซ่าเนี่ยเป็นนักเตะสไตล์บุบดิบๆ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวสูง แต่ไม่ค่อยเข้าแท็กติกเป๊ะๆแบบที่สล็อตต้องการ ตอนแรกเคียซ่าก็ยังมีชื่อในทีมอยู่นะครับ แต่พอถึงช่วงพรีซีซั่น เอ้า ดันไม่มีชื่อไปทัวร์ที่เอเชียซะงั้น ตอนแรกก็บอกว่าไม่ฟิต แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าจริงๆ แล้วนี่คือสัญญาณชัดๆ ว่าทีมกำลังหาทางปล่อยเขาออก ตอนนี้ลิเวอร์พูลพยายามหาทางขายเคียซ่าแบบจริงจังครับ มีหลายทีมในอิตาลีที่สนใจ ทั้งอตาลันตา มิลาน นาโปลี โรมา โดยเฉพาะอตาลันตาที่ดูมีโอกาสสุด เพราะถ้าอินเตอร์ดึงอดิโมล่าลุกแมนไปร่วมทีมได้ เคียซ่าจะกลายเป็นตัวเลือกทันที แต่ปัญหาหลักเลยคือค่าเหนื่อยครับ เคียซ่ารับอยู่ เจ็ด ล้านยูโรต่อปี ซึ่งสูงมากสำหรับทีมในอิตาลี ถ้าเขาย้ายจริง คงต้องลดค่าจ้างลงเยอะพอสมควร แล้วก็อย่าลืมนะครับ เคียซ่าเคยเจ็บเอ็นไขว้หน้า ฉีกในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยฟิตเต็มร้อยจริง ๆ เลย มันก็เลยทำให้หลายทีมลังเลที่จะลงทุนกับเขา แม้ว่าศักยภาพของเขายังดูน่าตื่นเต้นอยู่ตาม ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็พร้อมจะเดินหน้าต่อในทางของตัวเอง ไม่มีดราม่า ไม่มีอะไรขัดแย้ง มันก็แค่หนึ่งในหลาย ๆ เคสของวงการฟุตบอล ที่บางครั้งชื่อใหญ่ก็ใช่ว่าจะเข้ากับระบบได้เสมอไป นี่คือสรุปเต็มๆ ของเรื่องเฟเดริโก เคียซ่า กับบทบาทที่จบลงแบบเงียบๆที่ลิเวอร์พูล แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับดีลนี้ เห็นด้วยไหมที่ควรปล่อย หรือคิดว่ายังให้โอกาสได้อีก ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือข่าวล่าสุดของทีมลิเวอร์พูล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหงแดงอัปเดตไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูล เจอกันใหม่เร็วๆนี้ครับ You never walk alone ข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่หลายคนอาจจะเดาได้อยู่แล้ว ใช่ครับ เป็นเรื่องของเฟเดริโก เคียซ่า ปีกทีมชาติอิตาลีที่ดูเหมือน